สวัสดีครับผม พบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ หน่อยบ้านสวนฟาร์มสิพามาเอาขอนเห็ดขอนขาวครับ ที่เอาลงเชื้อไว้ สิพามากระตุ้นเอาเห็ดให้มันออกครับ ให้มันออกดอกครับ เฮ็ดจั่งใดครับ เดี๋ยวมาลุยนำกันเลยครับ เบิ่งนำกันเลยครับ นี่ครับ นี่คือขอนเห็ดครับ ขอนมะม่วงครับ เป็นขอนมะม่วงที่ผมเอาเชื้อเห็ดอันขอนขาว เห็ดขาวนะครับ ลงไว้นะครับ ได้แค่นี้แหละครับ เอามาสองก้อนครับ เชื้อเห็ดสองก้อน ก้อนละ 7 บาท เอามาสองก้อน เอามาลงขอนไว้ครับ เอาไว้อันกินครับ ครับ เอามาเราก็จัดเรียง อัดเชื้อเขาแล้วเราก็จัดเรียงเป็นชั้นสลับจั่งซี้แหละครับ เพราะว่าง่าย ง่ายต่อการเก็บครับ แล้วมันออกดอกออกหยัง เดี๋ยวมื้อนี้หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ สิพาไปกระตุ้นครับ เอาขอนไปกระตุ้นให้เห็ดออกครับ เพราะมันน่าจะได้แล้วครับ นี่ครับ ขอนมันแห้งแล้วครับ ขอนมันแห้งแล้วครับ นี่ครับ น่าจะได้แล้วครับ น่าจะไปกระตุ้นให้เห็ดออกได้แล้วครับ นี่ขอนมันแห้งแล้วครับ นี่ครับ ขอนแห้งแล้ว เดี๋ยวไปเฮ็ดกันเลยครับ มีวิธีแนวใดครับ เดี๋ยวหน่อยบ้านสวนฟาร์มสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ ไปกระตุ้นเห็ดให้มันออกดอกครับ ได้เวลาแล้วครับ ไปครับ ครับ นี่ครับ วิธีการกระตุ้น วิธีการกระตุ้น เราอยากให้เห็ดเราออก เราก็เอาขอนที่เราเอาเชื้อเห็ด ที่เราลงไปใส่ไว้ เมื่อได้ระยะเวลา เราก็เอาขอนมาแช่ แช่น้ำที่ครับ ครับ นี่มันบ่พอครับ อ่างมันน้อยครับ แต่ถ้าไผมีสระครับ มีสระก็เอาลงไปแช่ไว้ในหนองสระเลยครับ ขอนเห็ดนะครับ อันนี้สระอยู่ไกลโพดครับ หนองอยู่ไกลโพด ก็เลยเอาลงแช่ไว้เนี่ย บ่อซีเมนต์นี่ครับ บ่อมันน้อยครับ บ่พอครับ ได้มาลงแค่สามท่อน นี่ท่อนหนึ่งครับ ท่อนใหญ่มากระตุ้น นี่ครับ แล้วก็หาหยังมาทับลงครับ ทับลงแล้วก็เอาน้ำเปิดใส่อีกครับ ให้มันท่วม แช่ไว้ ถ้ากลางวันก็มื้อหนึ่งครับ แต่ถ้ากลางคืนก็คืนหนึ่งครับ แช่ไว้คืนหนึ่งครับ หรือเราแช่ตอนเช้าก็เอาไว้มื้อหนึ่งครับ นี่คือการกระตุ้นครับ การกระตุ้นให้เห็ดออกดอกครับ ครับ กระตุ้นให้เห็ดออกดอกครับ คือเอาขอนที่เฮาเอาเชื้อเห็ดอัดลงใส่แล้วครับ สังเกตขอนมันแห้งครับ นี่ครับ ขอนมันแห้งแล้วนี่ครับ ครับ ขอนแห้งแล้ว เฮาก็เอามากระตุ้นออกดอกครับ โดยการเอาลงแช่น้ำครับ แช่น้ำไว้คืนหนึ่งครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าผมก็สิเอาขึ้นไปจัดเรียงไว้คือเก่าครับ มื้ออื่นเช้าเอาขึ้นไปจัดเรียงไว้คือเก่า เอาแช่ไปคืนหนึ่ง พอดีมันดูดน้ำอิ่มโตพอดีครับ ขอนอิ่มโตอิ่มน้ำพอดีครับ ครับ แล้วก็สิเอาขึ้นไปไว้ จัดเรียงไว้บ่อนเก่านะครับ ไว้ในที่ร่ม อุณหภูมิพอเหมาะครับ บ่มีโรงเรือนครับ บ่ได้เฮ็ดเป็นโรงเรือนครับ เอาไว้ในใต้ร่มไม้ ร่มรำไรครับ แดดส่องแหน่ ถึงแหน่ บ่ถึงแหน่ครับ ถ้าเฮามากระตุ้นจั่งซี้ แช่ไว้แล้ว แล้วเฮาขึ้นไปจัดเรียงประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อครับ มันก็สิออกดอกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ว่าเพิ่นสิออกดอกให้หลายน้อยส่ำใดครับ อันนี้คือการกระตุ้นให้เห็ดออกดอกครับ ให้ขอนมันออกดอกเห็ดให้เฮาครับ ครับ เมื่อได้ระยะเวลาที่เฮาเอาดอก เอาอันเชื้อเห็ดลงไปแล้ว ขอนมันแห้งแล้วครับ ครับ แล้วบ่มีบ่อครับ ก็เลยใส่บ่อปูนซีเมนต์เอาครับ บ่มีบ่อสระคือเขาครับ ถ้าไผมีบ่อสระก็เอาลงหนองสระเลยครับ มันสิแช่ได้หลายครับ เฮามีบ่อ เฮามีอันขอนเห็ดหลาย เฮาก็สามารถเอาลงไปแช่ได้หลายครับ อันนี้มันบ่มีครับ บ่อก็อยู่ไกล เขื่อนก็อยู่ไกลครับ ถ้าไปแช่เขื่อนพัดย้านหมู่เพิ่นเอาไปซอยกินครับ ยามกลางคืนก็ได้ ย้านเพิ่นมาลอยเอา ก็เลยเอาลงแช่ในบ่อปูนซีเมนต์นี่แหละครับ นี่คือวิธีการกระตุ้นให้เห็ดออกดอกครับ เห็ดขอนขาว เห็ดบด เห็ดลม นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ว่าเพิ่นสิให้ออกดอกหลายส่ำใดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ อ้าว ครับผม หลังจากที่เฮาแช่ไว้คืนหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาขึ้นมาเรียงไว้ครับ มาเรียงไว้ในที่ที่มีแดดร่มหน่อยๆ ครับ นะครับ ถ้าไผมีโรงเรือนก็เอาไปจัดเรียงไว้ในโรงเรือนก็ได้ครับ อันนี้ผมบ่มีโรงเรือนครับ เลยเอามาไว้ในนี่ ในร่มไม้นี่ครับ จัดแบบนี้แหละครับ หรือว่าไผสิจัดแบบเรียงท่อนต่อท่อนเลยก็ได้ครับ ท่อนไผท่อนมันก็ได้ อันนี้ผมจัดเรียงขึ้นเพราะให้พื้นที่มันแคบลงครับ เราก็สามารถ ถ้ามันออกเราก็สามารถเอื้อมมือเข้าไปเก็บได้ครับทางใน แบบนี้ครับ เราก็เอื้อมเก็บได้ทางในครับ จัดเรียงไว้ นี่คือแช่น้ำไว้แล้วครับ คืนหนึ่ง ให้มันอิ่มโตครับ แล้วก็เอาขึ้นมาจัดเรียงไว้ วันนี้ก็รอครับ รอเพิ่นออก ช่วงที่เพิ่นยังบ่ได้ออกนี่ เราเอาขึ้นมาเรียงไว้ เราก็ตอนเช้ามาเราก็รดน้ำ ตอนแลงมาเราก็รดน้ำครับ เดี๋ยวมาค่อยมาเบิ่งกันครับ ว่าเพิ่นสิออกนะ ออกหลายหรือออกน้อยครับ เอาครับ พามาเบิ่งเห็ดครับ หลังจากที่เอาแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง เอาขึ้นมาได้สองคืนครับ ออกแล้วครับ อยากออกขนาด มันหากฝนตกครับ อากาศมันเย็นครับ มันชื้น มันบ่ฮ้อนอบอ้าวครับ ครับ อันนี้คืนที่สองครับ หลังจากที่แช่น้ำเอาขึ้นมาไว้ครับ เกิดแล้วครับ ครับ อยากออกขนาด มันหากบ่ฮ้อนอบอ้าวครับ แช่น้ำกัน ขึ้นมาหากับขอนนี้ออกแล้วครับ นี่ครับ กำลังออกครับ หาก็ได้คืนที่สองแล้วครับ หลังจากที่แช่น้ำ มันหากพายุเข้าครับ อากาศมันเย็นครับ มันบ่ฮ้อนอบอ้าวครับ มันก็เลยออกบ่เต็มที่ครับ หากกำลังออกครับ อันเดี๋ยวรอเบิ่งอีกต่อไปครับ นี่ครับ ขอนนี่ก็กำลังแตกครับ นี่ครับ กำลังปิเป็นตาตุ่มขึ้นมาครับ นี่ครับ ครับ ขอนนี่ก็ได้ครับ รอลุ้นต่อไปครับ คืนที่สองครับ พี่น้อง คืนที่สามผ่านไปพี่น้อง เอ้ย อยากออกขนาดครับ มันหากฝนตกครับ พายุเข้า เป็นหนาวซะครับ มันบ่ฮ้อนเอาซะ เป็นหนาวซะครับ นี่กำลังสิออกครับ นี่ครับ เพราะมันสิฮ้อนเอา เพราะมันสิออกอย่างคัก หนาวซ้ำครับพี่น้องเอ้ย มันก็อยากออกขนาดครับนะ คืนที่สามผ่านไป มันฮ้อนเอานี่บ่ให้เว้าครับ อยากออกขนาด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ พามาเก็บเห็ดครับ นี่ครับ ยังออกอยู่ครับ ยังออกอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ ดอกใหญ่งามดีอยู่ครับ ช่วงมันยังออกดอกนี่ครับ เราก็หดน้ำตลอดครับ หดน้ำไว้ตลอด จนกว่ามันสิเบิดชุดครับ จนกว่ามันสิเบิดชุดที่เราเอาลงแช่น้ำนี่ครับ ครับ นี่ก็ยังออกอยู่ครับ ครับ ก็แต่ลงจุ่มน้ำเอาขึ้นมาเลยเก็บกินคู่มื้อครับ ได้อยู่ครับ มื้อละถ้วยสองถ้วยครับ เก็บกิน จนกว่าชุดนี้มันสิเบิดออกดอกครับ เฮาก็ตากแดดมื้อหนึ่ง แล้วก็เอาลงแช่น้ำอีกครับ สิแช่ยามกลางเว็นหรือว่ายามกลางคืนก็ได้ครับ คืนหนึ่งหรือว่ามื้อหนึ่งครับ แล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้คือเก่าครับ เฮ็ดแบบนี้หมุนเวียนตลอดครับ ถ้าบ่เฮ็ดหมุนเวียนจั่งซี้ดอกมันสิบ่ออกครับ ดอกเห็ดสิบ่ออก ขอนมันก็สิผุไปเรื่อยๆครับ เฮาเอาเชื้อใส่ขอน เฮาต้องการดอกเห็ด เฮาก็เอาลงแช่น้ำครับ กระตุ้นให้เห็ดมันออกครับ จั่งได้กินครับ ได้กินตลอด ถ้าเฮาบ่ลงแช่น้ำกระตุ้นนี่ ขอนมันสิผุไปตามเวลาครับ ถ้าเห็ดมันก็สิออก ปีละเทื่อสองเทื่อนี่ครับ ถ้าอันเฮาปล่อยทิ้งไว้ แต่ถ้าเฮาแช่น้ำกระตุ้นให้มันออกนี่ เฮาสิได้กินตลอดครับ มันก็คุ้มครับ กับที่เอาใส่ขอน แต่ถ้าเฮาบ่เอากระตุ้นให้มันออกดอก ขอนมันก็สิผุไปเรื่อยๆครับ มันก็ได้กินบ่ดนครับ ปีสองปีมันก็ขอนก็เบิดไปแล้วครับ ผุไปแล้ว แต่ถ้าไผมีโรงเรือนก็แฮ่งดีครับ มันจะได้ อุณหภูมิมันจั่งได้ตลอดเวลาครับ เวลาเก็บเห็ดชุดนี้ออกไปเบิดแล้ว เราก็เปิดโรงเรือน ให้ลมเข้า ให้แดดเข้า ตากไว้จักมื้อหนึ่งสองมื้อ แล้วก็เอาปิดไว้ แล้วก็เอาน้ำพรมเข้าไปครับ บัดนี้ครับ แบบนั้นถ้ามีโรงเรือนก็ได้ยิ่งดีครับ เฮ็ดขอนใหญ่ก็ได้ครับนะครับ ถ้ามีโรงเรือน แต่ถ้าบ่มีโรงเรือนคือผมก็เฮ็ดเป็นขอนพอดีอุ้มได้ครับ นี่ครับ ยกได้อุ้มได้ ยกได้อุ้มได้ เวลาเอาไปจุ่มน้ำแช่น้ำ แล้วก็เวลาเราจับหมุนพลิก เวลาเก็บดอกอยู่ทางพื้นทางหยัง เราเอื้อมบ่ถึงประมาณนี้ครับ ได้กินตลอดครับ กินตลอดปี กระตุ้น คือการกระตุ้นครับ การกระตุ้นออกดอก ให้เห็ดออกดอกดีกว่าเราเอาเชื้อลงเห็ดแล้วปล่อยมันผุไปเรื่อยๆครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ไลค์ก็แชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่งอีก ความรู้ใหม่ๆลงให้เบิ่ง ขอบคุณครับสำหรับกำลังใจทุกท่านทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับ หน่อยบ้านสวนฟาร์ม ครับผม สวัสดีครับ